สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดโครงการสัมมนานักบริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนานักบริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมบรรยายพิเศษหัวข้อ การขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ระหว่างปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง 2570 และการบรรยายพิเศษหัวข้อ แนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญาชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นายชัยพัฒน์พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนายเอกราชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมบอลรูม ชั้น 2 สนามช้างอารีนา โรงแรมอมารีบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์